มาครับพี่น้องครับ มาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับเด้อ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ส้มตำนะครับ อาหารเที่ยง สูตรหมื่นล้าน ถ้ามีแต่สูตรพันล้าน ของเราหมื่นล้านเลยนะครับ ไปเรียนสูตรมาครับ นะครับ มีปูด้วยนะครับ ครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนี่ครับ มะนาว นะครับ โอ้ น้ำ น้ำเยอะมากเลย ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆนะครับ เอาพอดีพอดีนะครับ ใส่ผงนัวลงไปครับ ใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ลงไปของผมเป็นน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อม นี่ครับ อ่าครับพี่น้องครับ มาลงมือด้วยกันเด้อ เสร็จแล้ว ใส่เส้นมะละกอลงไปนะครับ ก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สูตรหมื่นล้านนะครับ โคกไม่มีนะครับ เราก็ต้องใช้แบบใช้มือขยำเอานะครับ ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หอมมาก อืม นะครับ อาหารอีสานบ้านเราด้วยครับเด้อมาเนี่ย อาหารเที่ยงเราวันนี้ ครับผม ตำมะละกอนะครับ อืม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บางคนก็ใส่ผักใส่ลงไป อันนี้ผมได้ถั่วงอกมานะครับ ครับ กินกับถั่วงอกนะครับ กินกับถั่วงอกนะครับ แล้วก็แคบหมูนะครับ เรามีแคบหมู แคบหมูแล้วก็ยังมีนี่ครับปลาอิโกะครับ มาครับพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อครับเด้อกินข้าวเที่ยงกันครับ